สวัสดีค่ะ อันนี้ก็จะเป็นคลิปนะคะ Random นะคะ พลังงานโดยรวมนะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ เป็นหัวข้อจักรวาลอยากบอกข่าวดีอะไรกับคุณบ้างในช่วงนี้นะคะ มาดูกันเลย พลังงานไพ่ดีมากเลย มีไพ่ The Empress The Sun The Chariot ค่ะ ว้าว Empress ความอุดมสมบูรณ์นะคะ ความสุขสมบูรณ์ The Sun ก็คือเป็นไพ่ที่ดีที่สุด เป็นความสุข ความสมบูรณ์ ความสดใสนะคะ พบเจอเรื่องสุขสมหวัง พบความสำเร็จนะคะ The Chariot ก็เป็นการสื่อสารทางไกลนะคะ เป็นคนทางไกลได้ รวมๆของพลังงาน ก็น่าจะมาบอกประมาณว่าคุณนะคะ ตอนนี้นะคะ จักรวาลอยากจะบอกว่าคุณอาจจะได้รับข่าวดีนะคะ จากทางไกล อาจจะพบคู่ครองที่เป็นชาวต่างชาติ มีการเดินทางไกลแบบกระทันหันมาพบกับคุณนะคะ แล้วคุณนะคะอาจจะได้รับความสุขนะคะ ความสมหวังทางด้านอื่นด้วย อย่างเช่นการเงินของคุณก็จะแบบอุดมสมบูรณ์นะคะ คือมั่งคั่งอะว่าง่ายๆนะคะ ช่วงนี้นะคะ แล้วเรื่องความรักก็จะพบกับคู่ครองนะคะ ที่ถูกใจนะคะ The Sun เนี่ยอาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงเป็นศิลปิน หรือเป็นคนที่มีชื่อเสียงโด่งดังในแวดวงของเขาอะนะคะ ก็ได้ในสังคมของเขานะคะ เป็นคนที่แบบอาจจะดูแบบอ่อนกว่าวัยนะคะ อายุน้อยกว่าคุณหรือเด็กกว่าได้นะคะ มีความต่างเรื่องอายุนะคะ แล้ว The Chariot ก็เป็นคนที่ทำงานเกี่ยวข้องกับต่างประเทศ หรือเป็นชาวต่างชาติได้นะคะ เป็นวิศวะ เป็นตำรวจนะคะ เป็นนักแข่งรถ สถาปนิก นักประมูล อะไรพวกนี้ คือได้หมดเลยนะคะ เขาอาจจะมีการเดินทางกระทันหันนะคะ มาหาคุณได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนโสดหรือว่าคนคุยหรือว่าคนมีคู่มีประเด็นนะคะ อันนี้คือสิ่งที่จักรวาลอยากบอกกับคุณนะคะ ณ ตอนนี้นะคะ ว่าคุณนะจะมีความสุขนะคะ ความสดชื่นนะคะ เข้ามาในช่วงนี้ไหม ให้ express your love นะคะ ไพ่ Romance Angel บอกว่า go ahead and make the romantic นะคะ ก็คือให้คุณเดินหน้าเลย ถ้าคุณนะคะได้เจอกันนะคะ ให้ express your love ก็คือให้แสดงความรู้สึกนะคะของคุณออกมา เพราะคุณน่ะ deserve love สมควรที่จะได้รับความรักที่ดีนะคะ คุณนะคะอาจจะต้อง retreat นะคะ อยู่กับตัวเองเพื่อเยียวยา บางสิ่งบางอย่างนะคะ เรื่องในอดีตบ้างนะคะ บางส่วนที่มันไม่ดีนะคะ พลังงานเดิมๆออกไปนะคะ แล้วก็คุณก็จะได้พบกับรักที่เหมาะสมกับคุณนะคะ It's up to you Archangel บอกว่ามันขึ้นอยู่กับคุณเลย คุณเป็นคนเลือกนะคะ สิ่งที่ดีๆที่จะเข้ามา No need to worry ไม่ต้องกังวลอะไรทั้งนั้น เพราะว่าสิ่งดีๆ ยังไงก็จะเข้ามาหาคุณในช่วงนี้นะคะ in the near future ไม่ใกล้ไม่ไกลในอนาคตนี้แล้ว รอแป๊บหนึ่งนะคะ จักรวาลบอกว่ารอแป๊บหนึ่ง compassion หมายความว่า Power of Love บอกว่า compassion คุณนะคะเป็นคนที่มีความเห็นอกเห็นใจคนอื่นๆด้วยนะคะ คุณน่ะแสดง language ภาษานะคะของหัวใจของคุณเนี่ยด้วยการ sharing แบ่งปันนะคะ แล้วก็ living love ก็คือคุณ sharing ก็คือแบ่งปันความรัก และดำเนินชีวิตด้วยรักนะคะ พลังงานของคุณดีมากนะคะสำหรับคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ทุกคนนะคะ คุณจะได้เจอกับสิ่งที่ดีค่ะ และไพ่ Oracle Card บอกว่า Wedding Ring ว้าว Wedding Ring Marry Soul Connection Eternal Love เอาถ้าสำหรับคนโสดนะคะ ที่ยังแบบโสดโสดเลย มีสิทธิ์นะคะที่คุณจะได้พบรักนะคะ และคนที่คุยคุยกันอยู่ เขาก็อาจจะอยากที่จะมามั่นหมายนะคะ สวม wedding ring ให้กับคุณก็ได้ หรือคนที่มีแฟนอยู่ก็อาจจะเลื่อนขั้นเลื่อนสถานะ ไปถึงขั้น engage ก็คือมั่นหมายกันเลยถึงขั้นแต่งงานได้นะคะ เห็นไหมคะ wedding ring พลังงานดีจังเลย โอเค ยังไงนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะที่เข้ามาชมคลิปนะคะ รับพลังงานบวกๆไปเยอะๆนะคะ ผู้อ่านนะคะ อยากจะส่งพลังงานบวกให้กับผู้ติดตามรับชมนะคะ ให้ได้ทุกวันเลยนะคะ ถึงผู้อ่านจะแบบมีงานประจำนะคะ แต่ผู้อ่านก็จะหาเวลานะคะที่ว่างทุกครั้งเลยที่มีเวลาทำคลิปนะคะ ออกมาเพื่อจะส่งพลังงานดีๆนะคะ ให้กับทุกท่านที่เข้ามารับชมติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของผู้อ่านนะคะ โอเค วันนี้นะคะก็ประมาณนี้นะคะ ไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของผู้อ่านด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ